ทีนี้การมาทำเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารเนี่ย มันต่างจากเกษตรเคมียังไง
ทำเกษตรอินทรีย์นี่ครับต่างจากเกษตรเคมีเยอะครับ
ผลผลผลได้มันมันเทียบกันได้ไหม
ใกล้ใกล้ตัวที่สุดก็คือเราต้องบริโภคผักที่เราปลูกอันที่คือที่ได้โดยตรงเลยนะครับสุขภาพเราฝากไว้กับสิ่งที่เราปลูกนี่แหละครับเพราะเราต้องบริโภคมันถ้าเราใช้เคมีเข้าไป แม้กระทั่งพวก ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าพวกนี้มันก็เป็นพิษกับเราโดยตรงอันนี้คือผลผลโดยตรง
ปุ๋ยเคมีก็เหมือนกันใช่ไหม
ครับผมแล้ว
แล้วก็มีมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเรื่องว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นแล้วก็ เราลดละเลิกพวกนี้ไปมีผลกับสุขภาพเราไหม
ครับ สุขภาพดีขึ้นครับจาก เดิมเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเราอยู่ในเมืองเราอยู่ในเมืองมาก่อนนะครับ เราบริโภคคือซื้อได้จากทำตลาดเนี่ยเรากินเข้าไปเราก็รู้สึกว่ามันมันมีกลิ่นยาเวลาไปซื้อในตลาดจะมีกลิ่นยายาพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่า พวกนี้ฮะแล้วก็ไปตรวจมีอยู่ครั้งนึงงานมีงานเกษตรอินทรีย์ที่ศูนย์เศรษฐกิจเขามีโรงพยาบาลมาตั้งตรวจเลือดให้ให้ให้ฟรีครับ
อืม
ว่าเรามีสารตกค้างในเลือดเรา
ใช่ใช่
ระระดับไหนปรากฏว่าผมมันระดับ เยอะครับระดับสามเลยครับ เลยต้องหันกลับมา
อ๋อ
มากลับมาอยู่บ้านนอกเนี่ยมาทำปลูกผักเปลี่ยนวิถีใหม่เลยครับ
เริ่มเปลี่ยนวิธีใหม่เลย ใกล้ใกล้เคียงจะเป็น สิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วครับ <laughs> ครับครับใช่ครับ
<laughs> เป็นโรคที่มะเร็งกำลังฮิตนะ อ๋อแล้วตอนนี้กลับมาแล้วไอ้พวก เลือด
ตอน
สารเคมีในเลือดมีไหม
ตอนนี้ อ่า คิดคิดว่านะครับยังไม่ได้ตรวจแต่คิดว่าลดน้อยลงแล้วเพราะว่า
อ่า
เวลาเราไปไป เดินทางเราก็จะพกผักเราไปด้วยครับ
อ่า
เราก็จะไปกินผักที่อื่น
มามาเพราะว่าเดินทางอาหารต้องเราพกเองเช็คเองเรียบร้อยเลย
<laughs> ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นการเป็นรักษาสุขภาพตัวเองเนาะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็เวลาเราไปจำหน่ายให้ ผู้บริโภคเขาก็จะได้มั่นใจว่าได้กินอาหารอาหารที่มันเป็นยา
ให้ผู้บริโภค ครับ ที่ปลอดภัยครับที่
เราไม่ใช่กินยาเป็นอาหารเนาะ
ใช่ครับ
นี่ควรสังเกตเห็นมันมีตรงนี้พวกผึ้งพวกอะไรนี่เราเลี้ยงผึ้งด้วยไหม
อ๋อผึ้งไม่มีครับไม่ได้เลี้ยง
แต่มาโดยธรรมชาติ
ในในนี้จะมีผึ้งมิ้มผึ้งโพรงมันมาเองครับ
อ๋อโดยธรรมชาติใช่ไหม
ในธรรมชาติมีมาเองครับ
แต่ถ้าเราเห็นว่าสวนไหนที่ใช้สารเคมีเราจะไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
จะไม่เคยเจอเนาะ
ใช่ครับ
นี่แสดงว่าสมบูรณ์แบบนะครับเนาะ
ครับ